คราวนี้เรามาดูเรื่องของมาตรการ เยียวยา ช่วยเหลือในสถานการณ์โควิดกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญเลยทีเดียวค่ะที่มีคนเฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่จะมีมาตรการนี้ออกมาเมื่อวานนี้มีการประชุมครม.กันแล้วก็มีมติครม.เห็นชอบมาตรการเยียวยารอบใหม่ครบถ้วนเลยนะคะทั้งเราชนะคนละครึ่งเฟสสามมสามสามเรารักกันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็โครงการพักชำระหนี้สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ย สองแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท เอาโดยหลักการก่อนนะคะเพราะว่าในรายละเอียดว่าจะอะไรยังไงเนี่ยคงจะต้องรออีกอีกหน่อยนึงแต่ว่านี้เคาะแล้วแปลว่ามันมีแน่ๆนะคะโครงการเราชนะค่ะก็จะเป็นการขยายเพิ่มวงเงินช่วยเหลือให้ประชาชนอีกสัปดาห์ละ
ครับ
หนึ่งพัน บาทนะคะเป็นเวลาสองสัปดาห์เขาจะให้ไปใช้จ่ายนู่นเลยค่ะสิ้นสุดก็คือสามสิบมิถุนายนนะคะส่วนโครงการมสามสามเรารักกันสำหรับผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมนะคะกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ก็ประมาณ เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น คนก็จะขยายเพิ่มวงเงินเช่นเดียวกันค่ะสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทเป็นเวลาสองสัปดาห์นะคะใช้จ่ายสิ้นสุดคือสามสิบมิถุนายนเช่นเดียวกัน สามคือมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายเรื่องของการลดค่าไฟค่าน้ำเดี๋ยวค่อยอธิบายทีนึงนะคะเพราะว่าไม่มีรายละเอียดว่าคุณใช้ไฟเท่าไหร่ยังไงเขาจะลดอีท่าไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเล่าว่ากันนะคะแล้วก็มาตรการสำหรับการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สาม สิบสามจุดหกห้า ล้านคนค่ะเขาจะให้เงินช่วยเหลือเพิ่มเติมกับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกเดือนละสองร้อยบาทหกเดือนไปเลยนะคะ
คือจากเดิมได้เท่าไหร่โปะไปอีกเดือนละสองร้อยอ่า
ค่ะ อ่าหกเดือนเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมหกสี่นะคะแล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มเปราะบางอีกสองล้านห้าแสนคนก็จะช่วยลดเอ่อก็จะมีเงินช่วยเพิ่มเติมเดือนละสองร้อยบาทหกเดือนเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นยังมีมาตรการเพื่อที่จะกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนคนละครึ่งเฟสสาม
อืม
นะคะโครงการนี้ก็จะมาเช่นเดียวกันนะคะและสุดท้ายโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อันนี้เป็นโครงการใหม่เอี่ยมเลยนะคะโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลจะมี e-voucher ให้ค่ะสำหรับคนที่มีกำลังซื้อย้ำว่ามีกำลังซื้อจะได้ไม่ต้องมาดราม่ากันทีหลังนะคะสำหรับการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าค่าอาหารเครื่องดื่มค่าบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนแวตเท่านั้นนะคะและเขาจะมีวงเงินให้คือคุณจะต้องใช้จ่ายไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อคนต่อวันสูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน พอคุณใช้จ่ายปุ๊บอันนี้ด้วยเงินคุณเองนะคะรัฐบาลจะมี e-voucher ให้ เขาจะมี e-voucher ให้ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนแล้วคุณสามารถจะเอา e-voucher นั้นไปใช้จ่าย
อ๋อ
คือน่าจะเป็นแบบเงินต่อเงินน่ะ
ครับอันนี้ถ้าสังเกตที่ดีที่เมื่อกี้คุณอธิยาอ่านให้ฟังเนี่ยกลุ่มเป้าหมายจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งชัดเจนเลย
ค่ะ
หนึ่ง ใช้จ่ายได้ไม่เกิน ห้าพันบาทต่อคนต่อวันเนี่ยก็คนต้องมีสตางค์หน่อยหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าอย่างผมก็อยากจะใช้อยู่นะก็วันละห้าพันบาทต่อวันเนี่ยนะ
ก็ได้แค่ห้าสิบ
และร้านค้าที่ไปซื้อจะต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คืออย่างรอบที่แล้วเนี่ยคนละครึ่ง
ค่ะ
ร้านที่จดแวตเป็นนิติบุคคลอะไรเนี่ย
อืม ไม่ได้
ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเขาเน้นเรื่องอ่าพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะครับเศรษฐกิจฐานรากนะคนที่จดทะเบียนแวตก็โอ้โหนี่เห็นเขาขายกันมองตาปริบเลย
อ่า ค่ะค่ะ เออ
คือบางทีร้านร้านขายสินค้าประเภทเดียวกันเนี่ยถ้าใหญ่หน่อยเขาไปจดเป็นนิติบุคคลเป็นแวตเป็นแวตต้องมีนิติบุคคลถูกไหมฮะ
ค่ะ อื มอืม
เขาก็อยู่ในระบบ
ค่ะ
นะทีนี้รัฐบาลก็มาดูว่าอ้าวรอบที่แล้วไม่ได้ช่วยอะไรกลุ่มนี้
ค่ะ
นะรอบนี้แหละนะครับก็จะมีโครงการอันเนี้ยนอกจากช่วยคนใช้จ่ายเงินแล้วนะครับไปใช้จ่ายกับคนกลุ่มนี้ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม ค่ะ ค่ะ
คือร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นร้านค้าที่เสียภาษีในระบบตรงไปตรงมานะครับถึงเวลาก็ต้องดูแลกันอันนี้ก็จะมาดูแลกันตรงส่วนนี้
อืม อืม ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เขาคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมโครงการในโครงการนี้ยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยนะคะ สามสิบเอ็ด ล้านคน ซึ่งก็น่าจะเป็นการเติมส่วนที่เหลือ
อืม
ซึ่งการช่วยเหลือในกลุ่มนี้ สามสิบเอ็ด ล้านเนี่ยก็แทบจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้จากรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยนะคะ
ครับ
เพราะว่าอาจจะเอ่อ
บัญชีเออบัญชีเงินฝากเกินโควต้าเสียภาษีเกินโควต้าแบบนี้อย่างคุณนันทิยาอย่างเงี้ยเงินฝากก็เยอะภาษีก็เสียเยอะเพราะภาษีพวกเราหนีภาษีไม่ได้อยู่แล้ว
ตกหล่น อันนี้อันนี้สมมุติอันนี้สมมุติ <laughs> สมมุตินะคะสมมุติเนี่ยเราก็เราก็ไม่ได้เราก็พลาดไปนะคะเราก็มีมาตรการไอโครงการต่างๆมาเพื่อที่จะช่วยกันอย่างเต็มที่กระตุ้นการใช้จ่ายนะคะนอกจากนั้นค่ะมาตรการช่วยเหลือด้านการเงินคือลูกหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจอันนี้ไม่ใช่สถาบันการเงินพาณิชย์นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ธนาคารพาณิชย์จะเป็นเฉพาะธนาคารเฉพาะกิจอย่างเช่นมีอะไรบ้างออมสินธกสธอสธนาคารอิสลาม
นะ ฮะ ธกส อ่า
สี่ธนาคารนี้นะคะธนาคารพาณิชย์ไม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะมาตรการช่วยเหลือด้านการเงินและลูกหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจค่ะเขาจะมีการให้สินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวนะคะให้กับกลุ่มเป้าหมายคือผู้มีรายได้ประจำผู้ประกอบอาชีพอิสระและก็เกษตรกรรายย่อยและลูกจ้างภาคการเกษตรที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินฉุกเฉินเร่งด่วนผ่านออมสินกับธกสค่ะเขาจะมีวงเงินให้ทั้งหมด สองหมื่น ล้านนะคะออมสินเอาไปหมื่นล้านธกสเอาไปหมื่นล้านคิดอัตราดอกเบี้ย flat rate ค่ะคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
โอ้โห
ซึ่งถือว่าถูกมากนะคะ
ถูกมากเลยนะฮะ
ถูกมากนะคะ
ดีกว่าไปรูดไอ้บัตรเงินสดเยอะหลายเท่าเลย
แล้วระยะเวลาการกู้ไม่เกินสามปี
ที่สำคัญคืออันนี้ผมชอบมากนะ
อ่า
อยากจะเข้าโครงการนี้มากเลยนะฮะ
ค่ะ
ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหกงวดคือพวกนี้หกเดือนแรกเนี่ยนะ
เอาไปเลยฟรีๆ
ไม่ต้องส่ง
ค่ะ
นะไม่ต้องส่งไปส่งเดือนที่เจ็ด
ค่ะ
ไม่ส่งส่งทั้งต้นทั้งดอกเลย
แล้วเป็น flat rate ด้วยนะคะอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะนอกจากนั้นเนี่ยมีมาตรการพักชำระหนี้ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ซึ่งก็คือสี่ธนาคารที่ว่าไปเนี่ยนะคะขยายระยะเวลาพักชำระหนี้ให้กับลูกค้ารายย่อยถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมตามความสมัครใจค่ะโดยจะเป็นการพักชำระเงินต้นลูกหนี้จะได้มีเงินจำนวนนี้เอาไปใช้จ่ายใช้สอยในช่วงเวลาที่มันยากลำบากในขณะนี้เนี่ยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละธนาคารแล้วก็ลูกค้าของแต่ละธนาคารด้วยนะคะแต่นี้ต้องย้ำว่าเฉพาะธนาคารของรัฐเท่านั้น
ครับอ่านะฮะเดี๋ยวพอธนาคารของรัฐนำเนี่ยธนาคารพาณิชย์เอกชน
นะคะ ค่ะ
ก็ไม่น่าจะอยู่เฉยๆนะ
น่าจะช่วยกัน
น่าจะช่วยกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราดูกันนะครับเราก็ติดตามมีคนบอกเดี๋ยวก็จะมีดราม่าคือไอ้ดราม่าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำดียังไงก็ดราม่ามันจะมีมุมดราม่าตลอดอ่ะ
มันมีตลอดเวลาเออ
นะอย่าไปสนใจตอนนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วนะ
ค่ะ
เพราะเหมือนกับหลายคนก็ได้ข้อสรุปอ่ะแม้แต่เรื่องวัคซีนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เออหลายคนก็เอามาโพสต์กันว่าอะไรนะตอนยังไม่มีวัคซีน
เออ
ก็ด่าว่าทำไมไม่มีวัคซีน
เออเออเออเดี๋ยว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 จะหาให้นะเดี๋ยวจะหาให้นี่ขนาด
นะ เออนะเนี่ยผมว่าวันนี้จริงเลยอาจารย์ชูชาติ
หมอ อาจารย์ชูชาติยังแชร์เลยนะคะซึ่งวันนี้มันก็สะท้อนว่าเออมันจริงมันจริงนะไอ้เรื่องนี้นะคะท่านบอกว่า
อ่า
กลุ่มคนที่เอาใจยากที่สุด พอไม่มีวัคซีนก็ถามหาวัคซีนพอมีวัคซีนก็กลัวไม่กล้าฉีดพอจะฉีดก็เลือกยี่ห้อจะฉีดพอรัฐจัดฉีดให้ฟรีก็อยากไปฉีดกับเอกชนพอเอกชนจะเก็บเงินก็ด่ารัฐบาลว่าทำไมไม่ฉีดให้ฟรี
โอ้เก่งมากเลยนะ
<laughs> ย้อนวนกลับมาเนี่ยนะคะบอกว่านี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
นะ ตอนนี้มีการทำข้อความแชร์กันแล้วผมถึงบอกว่ามันมีกระบวนการไง
อ่า
พอมีข่าวว่าโมเดอร์นาเอกชนจะซื้อโมเดอร์นามาฉีดแต่เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็พิมพ์ข้อความ สามสี่บรรทัดดูที่รัฐบาลทำกับเราแบบนี้ได้ยังไง
ทำอะไรอ่ะ
ให้เราต้องไปเสียเงิน สองพัน ที่โรงพยาบาลเอกชน
เอ้า
นี่
<laughs>
คนก็แชร์กันด่ากันสนุกสนานกันไปนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ส่วนของการเยียวยา
ค่ะ
ประชาชนกลุ่มต่างๆนี่นะครับก็ค่อนข้างครบถ้วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับคณะรัฐมนตรีก็ มีการพูดถึงไม่ใช่พูดถึงแหละมีการอนุมัติงบประมาณ นะเป็นงบประมาณในการใช้จ่ายบรรเทาแก้ไขปัญหาคือส่วนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนรอบที่แล้วเนี่ยทั้งเรื่องเยียวยาทั้งเรื่องของงบสำหรับมาดูแลคนป่วยคนติดเชื้อนะ
ค่ะ อันนี้เป็นงบกลางนะคะอืม
งบกลางนะครับ ทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอคืออันนี้ให้กระทรวงสาธารณสุข
อืม
เอาไปดูแลดูแลเรื่องอะไร ยาเรื่องวัคซีนเรื่องชุด พี พี อี เรื่องทำโรงพยาบาลสนามอะไรต่างๆเพื่อที่จะเอามาดูแลพี่น้องประชาชนอันนี้เป็นก้อนนี้นะครับของกระทรวงสาธารณสุขเพราะจะเห็นว่า
ค่ะ
รัฐบาลให้งบประมาณลงไปดูแลนะครับไม่ใช่ว่าทำไมไม่ดูแลอย่างงู้นอย่างนี้นี่งบพิเศษเลยงบกลางไม่ใช่งบประจำของกระทรวงนะ
ค่ะ อืม
อ่างบกลางคืองบที่ไม่ได้อยู่ในแผนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ